สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็สำหรับคนที่ดูทาง TikTok นะครับก็แอดมาทางหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับก็จะมีลิงก์แล้วก็ ID Line ทิ้งไว้ด้วยก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรในเดือนกรกฎาคม EP หลังกันเลยนะครับเป็นไพ่ของเดทเข้ามานะครับเหมือนกับความรักที่คุณสูญเสียไปเนี่ยเห็นไหมครับว่าดอกไม้อะมันแห้งตายทุ่งหญ้ามันแห้งตายไปแล้ว ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าเหมือนกับคุณเนี่ยได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นฟื้นชีวิตมีทูตสวรรค์เห็นไหมครับมาจับที่ใบหน้าคุณ ฉะนั้นสิ่งที่คุณสูญเสียไปความรักที่คุณจบไปอ่ะ มันเปรียบเสมือนการที่กลับเกิดใหม่การเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับการผ่านพ้นความทุกข์การเปลี่ยนแปลงนั่นเองฉะนั้นไพ่เดทที่หมายความว่าคุณไม่ได้ดวงแย่นะแต่ดวงการชะตาเนี่ยเหมือนกับมันจบกับสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีไปเพื่อไปเจอต้นความรักเพื่อไปเจอตัวตนของเรามากขึ้นเพื่อไปเจอที่พักกายพักใจหรือสิ่งดีๆที่ทูตสวรรค์ความรัก นะครับหรือคนรักหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยประทานพรให้ฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่15ถึง31กรกฎาคมเนี่ยทำนายเลยว่าช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่แย่ๆเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ไม่ดีกลายเป็นสิ่งที่ดีขึ้นเริ่มพบเจอตัวเองมากขึ้นเริ่มพบเจอหนทางตัวเองมากขึ้น เพราะเด็กถือไม้เท้าไปที่2ใบเนี่ยเจนภาพของคนหนึ่งเขาเดินถือไม้เท้าแล้วก็มีธงชัยเห็นไหมครับรู้สึกเหมือนกับเขาได้เดินเจอทางที่ใสสะอาดเจอทางที่เขาเลือกเองฉะนั้นชาวราศีมังกรก็เลยทำนายได้ว่าช่วงนี้การเงินการงานหรือชีวิตของคุณช่วงนี้มีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายใหม่ นะครับหรือมีการถือธงชัยแล้วหมายความว่าชาวราศีมังกรมีความรักที่ดึงดูดมีคนเข้ามาสนใจมีคนเข้ามาชื่นชอบ เจอความรักที่เป็นที่ต้องการของคน นะครับมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะเหมือนกับคุณเดินถอยหลังเห็นไหมครับเปลวไฟมันอยู่ด้านหลังคุณนะคุณเดินออกมาจากความทุกข์ทรมานออกมาจากเปลวไฟออกมาจากสิ่งที่มันเจ็บมานานเสียใจมานานจากนี้ไปจะเริ่มต้นด้วยตัวของเราเองเห็นไหม จับที่เขาเรียกว่าธงชัยได้เหมือนกับถือหมวกอะเราแต่งตัวเองเราสวยเองเราหล่อเองเรามีชีวิตที่ดีเอง เรากำหนดโชคชะตาของเราเองได้ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ผมเลยนะว่าทุกคนมีการกำหนดชะตาของตัวเองได้อยู่ที่การกระทำของคุณไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรแบบนั้นทุกคนกำหนดดวงชะตาทุกคนมีสิ่งที่ดีทุกคนเลือกชีวิตที่ดีให้กับตัวเราเองได้คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกสิ่งเหล่านั้นหรือมอบสิ่งเหล่านั้นให้กับตัวเราเองครับ ก็เลยทำนายว่าทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะพบเจอการงานที่พุ่งพล่านหรือว่าการเดินทางมีโอกาสพบเจอการงานที่ โดดอะไรเงี้ยไปก้าวกระโดดอย่างเงี้ยก้าวหน้าหรือว่าสำเร็จอะไรเงี้ยผ่านพ้นไปด้วยดีและไพ่ใบนี้คือการที่เป็นกับไพ่เด็กกับเด็กจึงไม่ทำหมายความว่าการผ่านจุดที่เจ็บปวดผ่านจุดที่เสียใจผ่านจุดที่เหมือนกับเจ็บมาเยอะอกหักร้องไห้เจียนตายเหมือนกับได้ฟื้นชีวิตใหม่เหมือนได้เจอความรักที่ดีเป็นที่ต้องการของคนนะฉะนั้นสิ่งนี้หมายความว่าทำให้เรารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าเอ้ยที่ผ่านมาเราเจ็บปวดที่ผ่านมาเราจมแต่ความทุกข์มานานตอนนี้เหมือนรู้ตัวแล้วว่าเอ้ยเราตื่นแล้วนะเรามีสติแล้วนะเรามีความรักเรามีหนทางของเราเรามีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยผมทำนายแล้วตั้งแต่วันที่15ถึง31กรกฎาคมเนี่ยคุณเริ่มเจอเป้าหมายในชีวิตมีคนรักเข้ามาชื่นชอบมีคนชื่นชมชมชอบมากขึ้น ก็เลยทำนายว่ามีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาครับในดวงชะตาของชาวราศีมังกรช่วงนี้แต่ไพ่ Two of Swords เข้ามาไปที่3นะครับเป็นไพ่ของ Two of Swords หรือไพ่2ดาบไพ่ใบนี้เห็นภาพของตัวตนคนหนึ่งผู้หญิงที่เขาทนเจ็บมานานและเขาเลือกที่จะเอาดาบเนี่ยกันตัวเองแล้วต่อสู้เพื่อตัวเราเองแล้ว ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมังกรช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยเหมือนคุณเองตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองได้รับการปกป้องดูแลจากคนรักที่เข้ามาแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะเพราะเพียงแค่คุณกลับมาสนใจตัวเองเพียงแค่คุณกลับมารักตัวเองแค่นั้นเองครับ ฉัน Two of Swords หมายความว่าเหมือนกับครึ่งหนึ่งของชีวิตอะ ที่คุณเจ็บเจียนตายที่คุณทำหายไปอะต่อให้นอนเสียดายไปจนตายต่อให้ร้องไห้ไปจนตายมันก็เท่านั้นน่ะมันมีไพ่สองดาบเข้ามาหมายความว่าเหลืออีกครึ่งชีวิตที่ตัวเองรักตัวเองมากขึ้นที่ตัวเองกลับมาปกป้องเจอคนเข้ามาปกป้องดูแลคุณเหลืออีกครึ่งชีวิตที่เรายังต้องการความรักตัวเองกลับมา ดูแขนดูมือดูหน้าตาตัวเองมันก็ไม่ได้แย่ประมาณเนี้ย ฉะนั้น2ดาบหรือไพ่ Two of Swords ไปที่3ใบนี้ทำนายว่าชาวราศีมังกรช่วงนี้เหมือนคุณเริ่มรู้สึกว่าไม่ต้องทุกข์แล้วอะได้รับการปกป้องจากตัวคุณเองรักตัวเองมากขึ้น และไพ่2ดาบหมายความว่าคุณไม่ต้องกลับไปเจ็บกลับไปจมอยู่กับความทุกข์เหมือนกับเราปกป้องตัวเองแล้วเราผ่านความสูญเสียผ่านความเสียใจมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้มแข็งมากขึ้นหากเราไม่เคยถูกทิ้งไม่เคยเจ็บไม่เคยร้องไห้ไม่เคยเสียใจเนี่ย วันนี้คุณอาจจะไม่รู้สึกว่าปกป้องตัวเองหรือดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้ก็ได้นะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมังกรช่วงนี้รู้สึกว่ามีการที่พบเจอความรักใหม่ๆไม่ต้องกลับไปจมทุกข์อยู่ในที่ของเราและเหมือนกับการงานการเงินชีวิตของคุณเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกใหม่ๆเข้ามาความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามามีโอกาสได้เดินทางมีโอกาสเจอความรักทางโซเชียลทางออนไลน์หรือใครก็ตามที่เดินทางเนี่ยก็มีคนนิยมชมชอบมีคนให้การแบบสนใจอะไรเงี้ยมีเสน่ห์แรงดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง และไพ่ The Judgment ครับใบที่4 The Judgment ในที่นี้หมายความว่าคนคนหนึ่งที่เกณฑ์ทูตสวรรค์เนี่ยยังยงถึงคุณอยู่ ก็เลยตอบว่าคนที่เป็นทูตสวรรค์ที่เคยพาชีวิตคุณไปที่เคยทำให้คุณเจ็บเจียนตายไปอ่ะ เขาถือมือเห็นไหมครับถือธงชาติยอมแพ้คุณแล้วเหมือนกับเอามือเนี่ยสัญญาไว้ว่าจะทำร้ายคุณอีก ก็เลยทำนายว่าคนที่เขาทำร้ายคุณเจ็บเจียนตายไปแล้วอะดอกไม้คุณยังถือไว้อยู่ก็เลยตอบว่าเขาสัมผัสได้ถึงความรักของคุณเขายังรู้สึกถึงความรักคุณอยู่พอเขาเสียคุณไปจริงๆพอเขาเห็นว่าชาวราศีมังกรกำลังจะไปได้ดีมีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้น The Judgment เขากลับมาจำคำสัญญากับคุณได้เขากลับมาจำคำสัญญาของกันและกันได้แต่เขาพ่ายแพ้เห็นไหมครับก็ถือธงยอมแพ้คุณนะ เขาเลยกลับมามีการเข้าใจมากขึ้นเรื่องของความรักกลับมานึกขึ้นได้กลับมาได้สติ ซึ่ง The Judgment ผมเลยนะว่าสุดท้ายความรักของชาวราศีมังกรที่เลิกลาหรือจบไปเนี่ย ปล่อยไปตามหัวใจปล่อยไปตามเวรตามกรรมหรือคุณไม่ต้องกลับไปแล้วก็ได้นะแต่คนรักที่เขากลับมาเนี่ยเป็นการกลับมาแบบรู้สึกตัวกลับมาปรับความเข้าใจกลับมาเข้าใจความหมายกลับมาตื่นรู้กลับมามีสติอะแต่คุณเนี่ย The Judgment แล้วแต่คุณหลุดพ้นแล้วแต่คุณไม่กลับไปเชื่อแล้วฉันไม่เชื่ออีกแล้วที่เขาทำร้ายกันเราไม่เชื่ออีกแล้วที่ครึ่งชีวิตที่เราฝากไว้กับเขาเขายังทิ้งเราได้ลงคออะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ย มีไพ่ Eight of Wands เข้ามาครับคือการที่เหมือนกับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรว่าคุณเลือกได้นะ เพราะเห็นไหมครับคุณถือไม้เท้าก็เลยทำนายว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรช่วงนี้โดดเด่นเรื่องของความตั้งมั่นตั้งจิตนะครับถึงขั้นประสบความสำเร็จใครที่คาดหวังอะไรไว้หรือตั้งใจทำอะไรไว้หรือว่า รักใครสักคนหนึ่งอยากให้เขากลับมาเนี่ยก็จะได้ดั่งใจเหมือนกันนะเพราะ Eight of Wands กับ The Judgment หมายความว่าการกลับมาผ่านพ้นไปด้วยความเชื่อมั่นความมั่นคงในเรื่องของความรักความมั่นคงในความรักแท้และความดีนั่นแหละ การตั้งมั่นในการกระทำของเราด้วย ฉะนั้น Eight of Wands ก็ทำให้ว่าชาวราศีมังกรช่วงนี้มีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณคนรักเก่าอยากกลับมาปรับความเข้าใจอยากกลับมาคืนดีแต่คุณเนี่ยเลือกได้นะหนึ่งไม้เท้าเลือกที่จะเอาชีวิตตัวเองเนี่ยไปเริ่มต้นความรักที่สวยงามเห็นไหมครับดอกไม้ที่ไม่ต้องแห้งตายแล้วอะต้นไม้ที่เหมือนกับดีขึ้นกิ่งก้านสูงขึ้น ก็เลยทำให้ราศีมังกรมีโอกาสพบเจอความรักที่สวยๆหล่อๆความรักที่มั่นคงความรักที่จริงจังมากขึ้นความรักที่เหมือนกับ เราเหมือนกับได้ถูกเลือกอะแล้วเราสามารถเลือกได้ด้วยนะไม่ใช่อยู่แบบเป็นของตายไม่ใช่อยู่แบบเป็นเหมือนกับคนที่อยู่แล้วตายทั้งเป็นน่ะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับชาวราศีมังกรมีถึงขั้น Employer เลยนะ มีโอกาสพบเจอผู้ใหญ่ใจดีมีโอกาสพบเจอชาวต่างชาติหรือคนรักทางไกลทางโซเชียลเข้ามาอุปถัมภ์และ Employer ใบนี้เห็นไหมครับว่าเขากำลังนึกถึงกำลังจะมอบความรักการแต่งงานเห็นไหมการดูแลเขาดูมีสง่าราศีอะ ผมเลยนะว่าชาวราศีมังกรมีโอกาสพบเจอคนรักที่เขาดูมีสง่าราศีเขาดูเป็นคนที่สามารถดูแลมีบุตรมีครอบครัวปกป้องดูแลซึ่งกันและกันมาอุ้มชูมาปกป้องมาเมตตามารักคุณและเหมือนกับหวงแหนคุณอย่างมากเลย นะครับหลงไหลคุณอย่างมากเลยแต่ Employer เห็นภาพของอีกาที่บินกลับมา ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีมังกรส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีปัญหากันเนี่ยเวลาเขาทำร้ายคุณไปหรือเป็นอีกาเนี่ย นะครับทำไมอีกาถึงไม่เหมือนโต๊ะทำไมอีกาถึงเหมือนโต๊ะเขียนหนังสือรู้ไหมก็เพราะว่าคนรักเวลาจากไปหรือทำร้ายกันไปเนี่ยสุดท้ายจะกลับมาแก้ไขเรื่องราวสุดท้ายจะกลับมาเขียนเรื่องราวใหม่ๆ นะครับที่เหมือนกับไม่น่าจะเขียนได้ไม่น่าจะเลิกกันได้สุดท้ายจะกลับมาหึงหวงจะกลับมากักคุณไว้จะกลับมาต้องการคุณไว้ผมเริ่มนะว่าชาวราศีมังกรที่คุณยังไม่ไปไหนเนี่ยเพราะส่วนใหญ่ความรักของคุณเหมือนกับคุณยังรักด้วยความรักแท้คุณยังเชื่อมั่นอยู่และสองดาบหมายความว่าคนรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่ดึงคุณด้วย ดึงคุณไว้หึงหวงคุณไว้พอเขาจะเสียคุณไปจริงๆไม่เห็นคุณแล้วเนี่ย ก็จะมี Employer คือการกลับมาแก้ไขการกลับมาต้องการคุณการกลับมาหึงหวงการกลับมากักเราเอาไว้กลับมาดึงเราเอาไว้แต่เวลาเราทำร้ายเราเวลาทำอะไรกับเราเนี่ยกลับเป็นเหมือนกับเห็นแก่ตัวไม่คิดให้มันดีๆใช้แต่อารมณ์กลายเป็นใครก็ไม่รู้กลายเป็นคนเลวร้ายใครก็ไม่รู้นะครับที่ลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าเคยปกป้องเคยรักเคยอยู่ด้วยกันเคยดูแลกัน ใช้สิ่งเหล่านี้ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยนะครับมองถึงการสร้างครอบครัวกับเขาเชื่อใจเขาไว้ใจเขามองเขาว่าเหมือนกับเราเป็นคู่กันนะ ว่าเขาจะปกป้องดูแลเราเขาเคยเป็นอย่างนั้นกับคุณนะแต่เห็นไหมครับพอทำร้ายคุณไปแล้วเนี่ยมันยากที่คุณจะกลับไปทำใจมันยากที่คุณจะกลับไปเสียใจอีกก็เลยเลือกที่จะเหมือนกับ ตัดจบหรือว่าออกมามันอยู่ที่คุณเลือกแล้วนะสิ่งเหล่านี้คือบอกชาวราศีมังกรแล้วก็ทำนายดวงชะตาแบบนั้น มาดูไพ่ของชาวราศีมังกรแล้วก็การแนะนำกันดีกว่านะครับในช่วงของไพ่3ใบนี้ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างแล้วก็แนะนำคุณในช่วงเดือนกรกฎาคม ค่อนข้างจะโดดเด่นเรื่องการงานนิดนึงนะครับแล้วก็ The Star เข้ามาด้วย The Star ที่หมายความว่าความมีเสน่ห์ชาวราศีมังกรช่วงนี้มีดึงดูดมีชื่อเสียง มีโอกาสได้รับความรักอุปถัมภ์นะครับใครที่มีความรักที่อยู่แล้วมีโอกาสมีบุตรใครที่มีความรักที่โสดอยู่ช่วงนี้มีดวงดาว โอกาสความรักใหม่ๆเข้ามาถึงขั้นเจอคนรักที่เข้ามาเมตตาอุ้มชูก้าวไกลเลยมีอนาคตเขาเข้ามาอุปการะคุณออกมาเมตตาคุณดวงความรักอุปถัมภ์นะกันผมขอทำนายให้แบบนี้และอุปถัมภ์ในที่นี้หมายความว่าทำให้คุณเนี่ยมีเห็นอนาคตเรื่องของการงานชีวิตที่ดีมั่นคงมากขึ้นเพราะคุณมีความรักที่จริงจังจริงใจมาโดยตลอด ฉัน Queen of Wands ใบนี้ทำนายว่าชาวราศีมังกรท่านช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยเหมือนกับเราเองพอเราเข้มแข็งได้เมื่อไหร่เราอยู่ได้เมื่อไหร่ไปโฟกัสการงานการเงินอยู่ในที่ของเราเริ่มรักตัวเองเริ่มเลือกตัวเองกลับมา ชีวิตของคุณมีค่าทันทีครับ The Star มีคนเข้ามารักมีคนเข้ามาต้องการมีคนเข้ามาขอความรักถึงขั้นสร้างครอบครัวใครที่รักคนรักอยู่แล้วช่วงนี้มีโอกาสมั่นหมายมีโอกาสมีบุตรกันด้วยนะแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเกี่ยวข้องกับการที่ดวงดาวหรือโอกาสในชีวิตของคุณเนี่ยมันมีโอกาสเสมอไพ่ก็เลยทำนายว่าชาวราศีมังกรนะครับครึ่งหนึ่งของชีวิตที่คุณทำหายไปอะต่อให้นอนเสียดายไปจนตายมันก็เท่านั้นนะครับมันเหลืออีกครึ่งชีวิตที่คุณเริ่มต้นที่คุณมีความรักตัวเองกลับมามีคุณค่ามีคนต้องการมีคนรักคุณตั้งมากมายรอคุณอยู่ นะครับแล้วคนที่เขารักคุณจริงเนี่ยเขาจะไม่ทำให้คุณเจ็บเจียนตายเขาจะไม่ทิ้งคุณเขาจะไม่ทำร้ายคุณนั่นเองครับแบบที่เป็นอยู่ และไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Five of Pentacles เข้ามาหรือไพ่5เหรียญทำนายว่าถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลาคนรักไปนี่คือไพ่ของการแนะนำจริงๆนะ3 เดือนถึง5 เดือนไม่เกินเนี่ยยังมีดนตรี ยังมีความเชื่อมั่นในหัวใจกันอยู่ก็เอาง่ายๆเลยใครรู้สึกว่ายังรักคนรักอยู่ ลองส่งคลิปนี้เป็นครั้งสุดท้ายลองแชร์คลิปนี้เป็นครั้งสุดท้ายลองตามรักคืนสู่หัวใจเป็นครั้งสุดท้าย นะครับเพราะ5เหรียญหมายความว่าก่อนที่จะเสียกันไป ก่อนที่จะเลิกกันไปเนี่ย5เหรียญคือหมายความว่าพยายามถามคำถามพยายามถามใจกันดูว่าเธอลืมกันแล้วใช่ไหมเธอลืมความรักดีๆเธอลืมความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันแล้วใช่ไหมเธอต้องการจะเลิกกันจริงๆแล้วใช่ไหม ฉัน Five of Pentacles หรือไพ่5เหรียญมันคือการแชร์คลิปนี้หรือส่งคลิปนี้ไปหาเขาหลายคนทำแล้วก็สำเร็จด้วยนะครับหรือ5เหรียญคือการที่เหมือนกับทำแล้วเจ็บทำแล้วเสียใจเคยไปตามเขากลับมาแล้ว แต่ตามเท่าไหร่มันก็เหมือนกับเขาก็รักตัวเองมากกว่าเราเขาก็เลือกทำร้ายเราเขาก็เลือกทิ้งเราไปอะไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดใครเคยตามแล้วเนี่ย ไม่ต้องตามแล้วนะปล่อยเขาไปครับ5เหรียญและให้ตัวเองความรักตัวเองคุณค่าตัวเองกลับมาเพราะคนรักของคุณผมทำนายเลยว่าสุดท้ายเป็น Magician เข้ามาครับสุดท้ายคนรักที่เลิกลาไปเขาจะกลับมาต้องการกลับมาจำคำสัญญาที่ผมพูดไปแล้วมีการกลับมาขอความช่วยเหลือ กลับมาขอการดูแลเขาเสียคุณไปไม่ได้หรอกสุดท้ายเขาจะกลับมาหาคุณเขาจะรู้เข้าใจความหมายของคุณตอนที่คุณเนี่ย มีคุณค่ามีความมั่นคงในชีวิตมีความรักที่ดี มีชื่อเสียงเงินทองแล้วอะเขาเพิ่งจะกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาคิดกลับมาสนใจเรากลับมากักเราเอาไว้แบบนี้ นะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือ Magician หมายความว่าชาวราศีมังกรควรจะได้รับพรหรือความรักที่ดีหรือการพูดคุยตกลงกันระหว่างคนรักกับคุณครับส่วนคนรักที่โสดหรือว่าตัดสินใจว่าจะพอแล้วเนี่ยหรือรักกันดีอยู่แล้วเนี่ยไพ่ใบนี้คือ Magician หมายความว่าการมั่นหมายการมีงานมงคลสมรสการทำคำมั่นสัญญาต่อกันอาจจะมีการวางแผนครอบครัวกับการมีการวางแผนสิ่งดีๆให้เห็นเรื่องของการงานการเงินแล้วก็จริงจังจริงใจมากขึ้นของความรักนั่นเองครับก็เลยทำนายว่าคุณเลือกได้นั่นเอง Magician ใบสุดท้ายคุณเลือกได้นะว่าคุณอยากจะได้ความรักแบบไหน คุณจะสมหวังดังพรสมหวังดังใจสมหวังดังคำทำนายที่ผมทำนายให้ครับก็ขออวยพรทุกท่านด้วยนะครับใครที่น้อมรับคำทำนายก็เดี๋ยวผมจะพิมพ์ตอบแล้วผมก็อวยพรจากการพิมพ์จริงๆนะครับไม่ได้แบบบอทนะพิมพ์จากใจพิมพ์จากคำทำนายให้เช่นกัน เช่นไพ่ Oracle ครับแนะนำชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมว่า manage to be a guest ครับง่ายๆครับไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมคือแนะนำเลยว่าจงจัดการตัวเองให้มีความสุขความสุขเราเริ่มจากการกระทำของตัวเองได้เราสามารถสร้างความสุขของเราด้วยตัวเราเองได้นะและเราสามารถรับสิ่งดีๆมีความสุขแสงสว่าง ด้วยชีวิตของตัวเราเองได้เช่นกัน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าพยายามรักตัวเองก่อนพยายามจัดการตัวเองให้ดีก่อนนะครับตอนนี้เราอาจจะยังจัดการตัวเองไม่ได้ทุกข์ใจเสียใจหรือมองไม่เห็นหนทางฉะนั้นช่วงนี้ไพ่แนะนำแบบนี้นะครับขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ